สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 22 ธันวาคมนะครับ ก็ เป็นเช้าวันอังคารที่อากาศดีพอสมควรเลยนะครับ ที่บ้านผมนี่สักประมาณสัก 20 องศานะฮะ เย็นดีมากๆเลยในช่วงสัก 6 โมงเช้าถึง 7 โมงเช้านะครับ ช่วงนี้ครับก็ยังเป็นสถานการณ์ ระบาดนะครับของโควิดนะครับ ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ ก็พยายามที่ ไม่ไปอยู่ในที่แออัด หรือถ้าจำเป็นต้องไปใส่แมสนะครับเป็นไปได้ใส่ถุงมือนะครับ เข้าบ้านอาบน้ำสระผมนะครับ ก็จะปลอดภัยนะครับ โอเค คราวนี้ครับวันนี้ฮะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคเกาต์นั่นเองครับ โรคเกาต์เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ เป็นกันเยอะนะ เป็นกันเยอะเลย แล้วก็ มักจะมีปัญหาเรื่องอะไรครับ เรื่องการกินอาหารปกติเลย คืองี้ฮะ โรคเกาต์เนี่ยเราสามารถรักษาได้ด้วยยาก็จริงนะฮะ กินยาแก้อาการ กินยาลดกรดยูริกอะไรก็ตาม แต่ถ้าเราแก้ที่สาเหตุคือ อาหารครับ อาหารที่มีพิวรีนสูง หรือกระตุ้นให้เกิด uric acid ในร่างกายสูง จะทำให้เกิดโรคเกาต์ได้นั่นเองนะครับ คืออาหารที่ uric acid สูงนี่มันไม่มีนะ มันเป็นอาหารที่มีพิวรีนสูง พิวรีนเข้าร่างกายปุ๊บ กระตุ้นให้ร่างกายสร้างกรดยูริก แบบนี้ก็จึงเป็นเกาต์ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังอาหารที่มีพิวรีนสูง และ ทำให้การเกิด uric acid ในร่างกายสูงนั่นเองครับ คราวนี้มีอาหารอะไรบ้างครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะรู้กันอยู่แล้วเนาะ เช่นแบบพวกเครื่องในเอ่ยใช่ไหม พวกสัตว์ปีกเอ่ยไก่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเนื้อแดงมากๆ เช่นเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้กันอยู่แล้ว แต่ว่ามันยังมีอาหารบางตัวที่แบบเฮ้ยเราไม่รู้อ่ะนะ แล้วก็แบบแบบฟังแล้วตกใจอ่ะบางทีนะครับ นั่นก็คืออันแรกครับ วันนี้จะมาบอกสัก3อย่างแล้วกันที่แบบไม่แบบเขาเรียกคิดไม่ถึงอะนะ อันแรกก็คือน้ำผลไม้ครับ เฮ้ยน้ำผลไม้จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ดีนะ มันเป็นอะไรที่แบบมันน่าจะสุขภาพใช่ไหมฮะ เพียงแต่ปัญหาอย่างนี้ฮะ น้ำตาลฟรุกโตสสูงๆที่อยู่ในน้ำผลไม้อะคือผลไม้ลูกหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีน้ำตาลฟรุกโตสคือน้ำตาลผลไม้อยู่ในระดับหนึ่ง แต่พอเราไปทำเป็นน้ำผลไม้ น้ำตาลฟรุกโตสมันจะสูงแบบมาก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 ใช่ไหมฮะ มันหวานมากไง แบบนี้นะครับ ทั้งแคลอรี่สูง แล้วก็ไอตัวน้ำตาลเนี้ยจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างกรดยูริกมากกว่าปกติทำให้เกิดปัญหาเรื่องของโรคเกาต์ได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าให้แนะนำนะครับ ผลไม้จำเป็นอยู่แล้วควรทานผลไม้เป็นลูกมากกว่า หรือเป็นผลมากกว่าแทนที่จะเป็นน้ำผลไม้นะครับ ก็ถ้าอยากทานก็นิดๆหน่อยๆอาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้งครึ่งแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไม่ได้แบบโอ้โหห้ามกินเลยสักอึกเนี่ยมันไม่ขนาดนั้นหรอกนะฮะแต่ว่า ลดให้น้อยแล้วก็ไปกินพวกผลไม้ที่มีรสหวานไม่มากนะครับ พวกฝรั่งก็ได้พวกแอปเปิลก็ได้นะฮะที่มันไม่ค่อยหวานมากอย่างเงี้ยก็โอเค แต่พวกทุเรียน หรือว่ามะม่วงสุกอะไรเงี้ยที่หวานมากๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นั่นเองนะครับคำสองคำได้แต่ว่าโอ้โหกินแบบเป็นภูเป็นอันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ work เท่าไหร่นะครับหรือว่า พวกน้ำอัดลมเนี่ยเขาเรียกจะมี fructose corn syrup สูงมากๆพวกนี้เนี่ยกินปุ๊บเนี่ยโอ้โหยูริกกระจายเลยเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของน้ำอัดลมนะครับก็พยายามเพลาๆหน่อยนะครับก็ลดได้เลิกได้ก็ดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่2ครับที่แบบ คิดไม่ถึงนั่นก็คือกะปิครับ กะปิเนี่ยทำให้ตัว uric acid สูงเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับเรื่องของตัวกะปินะฮะคือจะกินน้ำพริกกะปิบ้างเนี่ยผมว่าคงไม่ได้แบบเป็นข้อห้ามอะไรอะแต่ว่าถ้าเกิดแบบกินเยอะมากๆกินทุกวันเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมฮะเราก็อาทิตย์หนึ่งกินครั้งสองครั้งกินคำสองคำเนี่ยแบบแล้วก็กินผักเพิ่มเติมไปอย่างนี้ก็โอเคใช่ไหมครับ คราวนี้มาต่อกันที่อาหาร <coughs> กลุ่มที่3ครับที่เรามักนึกไม่ถึงก็คือน้ำซุปนี่แหละครับน้ำซุปนี่แหละครับผมฟังเฮ้ยก็เราไม่ได้ ใช่ไหมเราต้มซุปไก่เราไม่ได้กินไก่หน่อยเรากินน้ำซุปแต่คือพวกน้ำต้มกระดูกไม่ว่าจะเป็นกระดูกไก่ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหมูกระดูกวัวหรือซุปก้อนก็ตามนะครับพวกนี้ครับจะทำให้ uric acid ในร่างกายสูงขึ้นได้นะครับรวมทั้งกับน้ำพวกน้ำเกรวี่น้ำราดสเต็กน้ำราดเป็ดน้ำอะไรก็ตามที่มันข้นๆคลักๆอ่ะนะฮะนิดๆหน่อยๆได้นะฮะให้มันมีรสชาติแต่แบบกินเยอะๆแบบโอ้โหราดมาท่วมเลยอย่างนี้ไม่ได้ยูริกสูงมากๆนะครับอันนี้ก็คือ3อาหารที่ต้องห้ามนะฮะก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคเกาต์ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย